Hello student สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน มาพบกับคุณครูปริศนา จตุรปา ในวิชาภาษาอังกฤษเสริมระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ในสัปดาห์นี้เราจะมาเรียนเรื่อง Singular nouns and plural nouns กันนะคะ ถ้าหากพร้อมแล้ว เราไปเรียนเนื้อหาพร้อมๆกันเลยค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ข้อที่ หนึ่ง นักเรียนบอกความหมายของ Singular nouns และ plural nouns ได้ ข้อที่ สอง นักเรียนแยกแยะชนิดของคำนาม Singular nouns และ plural nouns ได้ ข้อที่ สาม นักเรียนมีวินัยใฝ่เรียนรู้ เรามาดูเนื้อหากันนะคะ How many bike do you have? How many bike do you have? นักเรียนดูรูปภาพค่ะ เรามีจักรยานอยู่ทั้งหมดกี่คันคะ ถูกต้องแล้วค่ะ จากรูปภาพเรามีจักรยานอยู่ทั้งหมดเพียงหนึ่งคันเท่านั้นนะคะ เราเรียกว่า a bike a bike B I K E bike แปลว่าจักรยาน หรือบาง หรือหนังสือบางเล่มอาจจะเรียกว่า bicycle ก็ได้นะคะ A bike มีเพียงหนึ่งจำนวนเท่านั้น เราเรียกว่า singular noun หรือคำนามเอกพจน์ ก็คือคำนามที่แสดงถึงสิ่งของเพียงชิ้นเดียวนั่นเองค่ะ How many fingers do you have? How many fingers do you have? Fingers ก็คือนิ้วมือนะคะ คุณมีนิ้วมือทั้งหมดกี่นิ้วคะ นักเรียนลองนับดูนะคะ Ten fingers Ten fingers มีทั้งหมด สิบ นิ้วด้วยกันค่ะ เมื่อมีจำนวนมากกว่าหนึ่งนะคะ เราเรียกว่า plural nouns นะคะ ก็คือคำนามพหูพจน์ plural nouns นะคะ ก็คือคำนามพหูพจน์ เป็นคำนามที่แสดงถึงสิ่งต่างๆ ที่มีจำนวนมากกว่าหนึ่ง หรือมีหลายจำนวนนั่นเองค่ะ จากตัวเลขของนิ้วนะคะ นับได้ทั้งหมด สิบ นิ้วค่ะ ten fingers คำว่า finger ก็เลยต้องเติม s เข้าไปเพื่อบอกถึงมีจำนวนมากๆนั่นเองค่ะ เรามาดูเนื้อหาชัดๆกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ Singular nouns คำนามเอกพจน์ คือคำนามที่แสดงถึงสิ่งต่างๆ ที่มีเพียงชิ้นเดียว หรือมักจะมี a และ an นำหน้าคำนาม คำนามที่แสดงถึงสิ่งของเพียงชิ้นเดียว คนคนเดียว หรือสัตว์ตัวเดียว เช่น กระเป๋าหนึ่งใบ จะใช้คำว่า a bag หรือ bag เฉยๆก็ได้ค่ะ ผู้ชายหนึ่งคน ก็จะใช้คำว่า a man หรือ man เฉยๆก็ได้ค่ะ ร่มหนึ่งคัน ก็จะใช้คำว่า an umbrella อย่าลืมนะคะ an ใช้กับคำศัพท์หรือคำนามที่ขึ้นต้นด้วยเสียงสระ a e i o u จากทั้งหมดนี้พูดง่ายๆเลยก็คืออะไรก็ตามที่มีเพียงหน่วยเดียว ชิ้นเดียว อันเดียว เราเรียกว่าคำนามเอกพจน์ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า singular nouns นั่นเองค่ะ ทีนี้มาดูคำนามที่มีจำนวนมากกว่าหนึ่งกันนะคะ เราเรียกว่า plural nouns plural nouns ก็คือคำนามพหูพจน์ คือคำนามที่แสดงถึงสิ่งต่างๆ ที่มีจำนวนมากกว่าหนึ่ง หรือมีหลายจำนวน มักมีตัวเลขบอก หรือคำนามเหล่านั้นมักจะเติม s เช่น กระเป๋าสองใบ two bags ผู้ชายสี่คน four men บ้านสามหลัง three houses เป็นต้น หรืออาจจะมีบางคำที่มีรูปลักษณะเปลี่ยนแปลงไป เพื่อบ่งบอกถึงเป็นจำนวนมากๆ หรือเป็นคำนามพหูพจน์นั่นเองค่ะ Singular nouns คำนามเอกพจน์ คือคำนามที่แสดงถึงสิ่งของเพียงชิ้นเดียว คนคนเดียว สัตว์ตัวเดียว อย่างเช่นตัวอย่างนะคะ A mango a mango มะม่วง มะม่วงผลเดียว ใช้อะนำหน้าหรือไม่มีก็ได้ค่ะ แต่นักเรียนจะเห็นนะคะว่าคำศัพท์ไม่ได้เติม s นั่นก็หมายถึงว่า ผลไม้นี้หรือมะม่วงมีเพียงผลเดียวเท่านั้นค่ะ Plural nouns plural nouns ก็คือคำนามพหูพจน์ เป็นคำนามที่แสดงถึงสิ่งต่างๆ ที่มีจำนวนมากกว่าหนึ่ง หรือมีหลายจำนวน เช่น grapes grapes ในรูปภาพนี้เป็นรูปภาพองุ่น ภาษาอังกฤษเรียกว่า grapes จะเห็นได้ว่าคำว่า grapes มีการเติม s เข้าไป ซึ่งหมายถึงองุ่นมีมากกว่าหนึ่งผลนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างเพิ่มเติมกันนะคะ คุณครูแบ่งออกเป็นสองตารางแบบนี้นะคะ ให้นักเรียนเห็นชัดเจน ตารางที่อยู่ฝั่งซ้ายมือนักเรียนนะคะ เป็นคำนามเอกพจน์ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า singular nouns นะคะ ส่วนทางขวามือนักเรียนเป็นคำนามพหูพจน์ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า plural nouns นะคะ มาดูค่ะ a pencil a pencil ดินสอหนึ่งแท่งนะคะ หากต้องการมีหลายๆแท่งเราก็จะเติม s เข้าไปนะคะ กลายเป็น pencils pencil นะคะ หมายถึงดินสอหลายแท่งนั่นเองค่ะ บรรทัดต่อไปนะคะ a girl a girl เด็กผู้หญิงหนึ่งคนค่ะ หากต้องการให้เป็นเด็กผู้หญิงหลายคนนะคะ เราก็จะเติม s เข้าไปค่ะ เป็น girls girls นะคะ An apple apple หนึ่งผลนะคะ ข้อนี้เราใช้ an นะคะ หากเป็น apple หลายๆผล เราก็จะเติม s เข้าไปเป็น apples apples นะคะ An umbrella an umbrella ร่มหนึ่งคันนะคะ หากต้องการร่มหลายๆคันค่ะ เราก็เติม s เข้าไปนะคะ ท้ายคำนามนะคะ ก็จะเป็น umbrellas ร่มหลายคันนั่นเองค่ะ Man ผู้ชายหนึ่งคน man ผู้ชายหนึ่งคน หากต้องการเป็นผู้ชายหลายคน จะมีการเปลี่ยนคำนะคะ man m a n เป็น m e n men นะคะ ผู้ชายหลายคน ต่อไปค่ะ child child เด็กหนึ่งคนนะคะ หากต้องการเป็นเด็กหลายๆคน ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นคำศัพท์ว่า children children นะคะ หมายถึงเด็กหลายคนนะคะ คำศัพท์บางตัวค่ะ อาจจะไม่ได้เพียงแค่เติม s เพื่อให้มีจำนวนมากเท่านั้น คำศัพท์บางคำอาจจะต้องเปลี่ยนรูปคำไปเลยก็ได้ค่ะ เช่นคำว่า man เป็น men หรือคำว่า child เป็น children นั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูแบบฝึกหัดกันนะคะ แบบฝึกหัดที่หกค่ะ ให้นักเรียนแยกคำนามเป็นคำนามเอกพจน์ singular และคำนามพหูพจน์ plural นะคะ คุณครูมีคำศัพท์ให้นักเรียนทั้งหมด ยี่สิบห้า คำนะคะ ให้นักเรียนนำคำศัพท์ทั้งหมด ยี่สิบห้า คำนี้ไปแยกให้เป็นสองกลุ่ม กลุ่มแรกก็คือกลุ่มของ singular nouns นะคะ ที่เป็นคำนามเอกพจน์ และอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มของ plural nouns นะคะ ที่เป็นคำนามพหูพจน์นะคะ ทีนี้นักเรียนสามารถเปิด dictionary เพื่อค้นหาความหมายของคำศัพท์แต่ละข้อได้นะคะ มาดูตัวอย่างค่ะ ข้อที่หนึ่ง men M E N men เมื่อกี้เราเรียนไปแล้วนะคะคำว่า men นะคะ หมายถึงผู้ชายหลายๆคน ถ้าเป็นผู้ชายคนเดียวเราใช้ M A N man นะคะ ผู้ชายหลายๆคน men จึงอยู่ในกลุ่มของคำ คำนามที่เป็นแบบ plural nouns ก็คือคำนามพหูพจน์ มีจำนวนมากกว่าหนึ่งนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่สองคือคำว่า children children มีความหมายแปลว่าเด็กหลายๆคนนะคะ children จึงอยู่ในกลุ่มของ plural nouns นะคะ เป็นคำนามพหูพจน์นั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่สาม candy candy นักเรียนรู้จักดีใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ candy ลูกอมหรือลูกกวาดนั่นเองค่ะ candy ไม่มีการเปลี่ยนรูปใดๆ ไม่มีการเติม s เพราะฉะนั้น candy จึงมี หนึ่ง เม็ดนะ อยู่ในกลุ่มของ singular noun ค่ะ คำนามเอกพจน์ ต่อไปข้อที่สี่ค่ะ dogs dogs dog แล้วเติม s เข้าไป หมายถึงสุนัขหลายๆตัวนะคะ จึงจัดอยู่ในกลุ่มของ plural nouns ค่ะ คำนามพหูพจน์ และมาดูข้อที่ห้านะคะ ข้อที่ห้า G O O S E goose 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 ในที่นี้มีความหมายแปลว่าห่านค่ะ เป็นห่านหนึ่งตัวค่ะ เพราะฉะนั้นห่านหนึ่งตัวอยู่ในคำนามแบบคำนามเอกพจน์ถูกต้องค่ะ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า singular nouns นั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ คุณครูยกตัวอย่างให้ห้าข้อ ไม่ยากเลย หากนักเรียนไม่รู้ความหมายของคำศัพท์ นักเรียนสามารถเปิด Dictionary เพื่อค้นหาความหมายได้นะคะ แล้วอย่าลืมทำการบ้านและทบทวนเนื้อหาด้วยนะคะ คลิปการสอนของสัปดาห์นี้เรื่องของ plural noun และ singular noun ก็จบลงไปแล้ว เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้า และอย่าลืมทบทวนเนื้อหากันด้วยนะคะ See you next week. Goodbye.